ดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ออกมาเอาผักสะเดาอยู่นาค่ะ ผักสะเดา ต้นอยู่นาเจ้าของเบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง ออกมาเอาต้นนาหลานบัดนี้ พุ้นน่ะ อันที่เป็นใบเฮาก็สิเด็ดออกค่ะ เด็ดออก ให้เหลือแต่เป็นดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ งามงาม ผักกะเดาต้นนี้แซ่บ เฮาเลือกกิน ต้นใดแซ่บเฮาก็เลือก ต้นใดขมหลายเฮาก็บ่ไปเอาค่ะ เฮาสิเด็ดใบออก ให้มันเหลือแต่ดอก มันเหลือแต่ดอกพี่น้อง สะเดาเอาไปกินกับลาบกับป่น เอาใบไว้หน่อยนึง ใบอ่อนๆ ค่ะ เก็บมัน หมิ่นต้นมา พุ้น เด็ดใบออกพี่น้อง อีกถุงหนึ่ง เฮาสิแบ่งไว้เป็นโซน ต้นนี้ ถุงนี้ ถุงนี้ ต้นนี้ซี้นะ เพราะต้นมันติดกันพี่น้อง ต้นมันติดกันเลย พุ้นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ต้นนี้ค่ะ อันนี้ต้นนี้ ถุงหนึ่งนี่ต้นนี้ อีกถุงหนึ่งต้นนั่น โพนผักกะเดาค่ะ โพนผักสะเดา อีกถุงหนึ่งต้นนั่น พุ้น พุ้น สูงปานหยัง สูงปานหยังพี่น้อง แต่เอาไม้สาวหมิ่นเอาค่ะ ไม้สาวหมิ่นเอา มื้อนี้ออกมาท่งไฮ่ท่งนา มาเก็บผักสะเดา อันเป็นตอนี่ก็น้อยๆ อยู่ ลูกมันค่ะ เป็นลูก มีตอผักสะเดาเบิดเด้เนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ โพนผักสะเดาอีหลี พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตอผักสะเดาเบิดเลย เพราะว่าเป็นโพนสะเดาค่ะ โพนต้นสะเดา ได้เต็มถุงละพี่น้อง อะยะแล้วพุ้นน่ะ เต็มถุงละค่ะ เฮาสิมาเด็ดใบออกบัดน่ะ นั่งเด็ดใบออก เอาแต่ดอก เอาแต่ดอกไว้ค่ะ ตั้งกล้องไว้จักบาทกันพี่น้อง ตั้งกล้องไว้จักบาทกัน เปลี่ยนกันต่อย ตอนนั้นข่อยต่อยแล้ว บัดนี้ให้เอื้อยข่อยต่อย ให้เอื้อยข่อยต่อย มาแล้วบ่เอื้อย มาแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้วซั่น พอแล้ว ปวดเอ็นคอแล้วซั่น ไว้เที่ยวหน้ามันสิกินบ่เบิด ไว้กินบัดหน้าพร้อมซั่น เฮ้ย พี่น้อง เราต่อยมันหยังกระดอกกระเดียด
มาอันนี้มันหมิ่นบ่ได้ หลุดปุดหลุดปุดก็เลย บ่ นั่น
ก็เลยต่อยมาเบิดติ
มันเป็นอยู่แบบ
พุ้น
แบบว่ามันหมิ่นบ่ได้นะ มันเมินหลุย
เฮาสิเด็ดเอาใบออกค่ะ ใบออก ให้มันเหลือแต่ดอกมันน่ะ แต่กับใบแกมแหน่จักหน่อย มันสิได้แซ่บ เพราะว่าใบมันอ่อนอยู่ คันบ่มีดอกสิก็กินใบเอาก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้มันมีดอกก็เลยเอาใบ ถุงไผถุงมัน เอา เจ้าเอาใบนำบ่
เอาดอก เอาแต่ดอกบ่ นั่นเด้อ
เอาใบแก่ๆ ออกจักหน่อยนะ ใบอ่อนๆ แสดงว่าเรามักใบ
เสียดาย
แสดงว่าเรามักใบ เห็นมันเรามักใบพร้อม ใบก็อ่อนกินได้คือกันพี่น้อง อันใดใบแก่เฮาก็ดึงออก ไปกินกับลาบ คันแม่นเจ้าสิกินกับป่นหรือกับลาบน่ะ กินกับป่นหรือกินกับลาบ
ข้อยไปเฮ็ดสะเดาปลา น้ำพริกสะเดาปลาหวาน
น้ำปลาหวาน แล้วแต่ผู้สิมักเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักแบบใดเอาได้ค่ะ มักแบบใดเลือกกินเลยค่ะ ข้อยสิไปกินกับลาบเด้อข้อย คุย พวนหนึ่งนี่ใส่เบิดแล้วนะ พวนหนึ่งนี่ต้วยมา หวดจากโลด อุ้ย แซ่บปานหยังพี่น้อง อย่าบอกไผ เอา คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ มาเอาสะเดาไปฝากค่ะ